สวัสดีด้วยนะอยู่ผม Mr_BossKilleR นะครับเซิร์ฟของ คอสโมนะจะมาเล่น Skywar นะฮะ โอ้ เครียดเลย อุ้ยเกือบตาย โอ้ย รู้สึกว่าผมเป็นกากลงเยอะเลย เดี๋ยว ตายไปซะ อย่าคิดจะฆ่าผมเต็ง2 ขวดเลยเด้อ เยี่ยมสิ เฮ้ยก็น่าจะได้อยู่นะเกมเนี้ย โอเค เกมนี้น่าจะไปรอดอยู่ถ้าไม่ตกตายก่อน เด้อ ลงไปไงเนี่ย เอ้ย ลงทางข้างล่างก็ได้ ช้าไปสอง เยี่ยม หายไปก็ธนูเลยนะ power หนึ่งได้อยู่ เสื้อ อันเมกิ้งหนึ่ง กางเกง protection ได้อยู่ โอ้ยมา protection ไม่เอา โอ้ย มันต้องแหลกนั่นน่ะ โอเค ไปทางนี้น่าจะรอด มั้ง น่าจะได้อยู่ เฮ้ยหยิบของก่อน ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ของ รอบนี้น่าจะนั่นอยู่ กินไม่จะช้านะ รอบนี้น่าจะช้า ต่อการชนะ คนแบบมันไม่บุกมาเลยอ่ะ ให้เฉยเอางงแป๊บ ผมนี่เงอะเลย เราคิดจะได้รอด ต้องหาเอ็นโพเพิ่มอ่ะถ้าไม่งั้น จบอ่ะ โอ้แหลก เอื้อเจ็บ หนึ่งลูก น่าจะไม่พอมั้ง ไม่รู้จะพอว่าหนึ่งลูกน่ะ ต้องเสี่ยงลูกหน่อยละกัน ไม่ถึง ผมต้องเสี่ยงต่อบล็อกไปแล้วล่ะ เสื้อ protection เยี่ยม ได้อยู่2ลูก น่าจะได้อยู่ ไม่เก่งโอ้ เหนื่อยใจ อยู่ไหนเนี่ย กินมันช้ามากของตรงรอบนี้ เจอมันแล้ว อุ้ย ไม่ยอมแพ้ ที่2ก็ยังดีนะ โอเคนะสักทีผมขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนเจอคลิปหน้าผมแล้วครับผม